สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโลดมิลาดนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านเราจะพามาดูรถที่เรียกว่าเป็น hypercar ครับใครที่ใช้รถแบบนี้อยู่เนี่ยแต่ติดปัญหานะครับ เหมือนคันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตามมาชมกันครับ
ผมอะ ก็จะแรกซอนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวน์รถไปสองแสนได้พริตตี้ไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแบดอยากจะเข้าไปกระแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียนตอนที่ครัว โอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียนตอนที่ครัว เครื่องกูแรงมึงก็มาแซงเธอลองเช็คช่วงล่างกูมึงก็ฟักแฟงรุ่นนี้บอกมีเงามึงก็ตักแตงถ้ามึงไม่รักเมียมึงมาให้กูรักแทงถ้ามึงข้องใจก็ไม่เช็ค
ครับทุกท่านแล้วนี่ก็คือรถ McLaren ครับ MP4 ครับ ซึ่งดูเลยครับว่าเป็นรถ ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะ มันเรียกว่า hypercar เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้อาจจะมีอายุมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ pain point ก็คือว่าไม่สามารถที่จะเล่นระบบบลูทูธได้ หรือรับโทรศัพท์ได้นะครับ รวมถึงฟังเพลงเป็นไฟล์แบบคุณภาพสูงนะเพราะจอเขาเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ครับ คันนี้ครับมาอัปเกรดครับทุกท่าน โอ้ดูครับ ที่บอกว่า hypercar เพราะดูการเปิดประตูครับ นี่อย่างเท่ นะแล้วมาดูตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะทำให้ระบบรถเดิมนะครับ ลิงก์กับเจ้านี่นะครับ เราใส่เจ้า Alpine ครับ รุ่น เอ ศูนย์ เก้า ครับ ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ทั้งส่งไฟล์บลูทูธคุณภาพสูงนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ รวมถึงใช้รับโทรศัพท์ได้ด้วย เพราะรถรถคันนี้ถ้าดูเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูข้างในดีกว่า โอ้โห เข้ามานั่งแล้ว ผมกำลังคิดว่า มันไม่นั่งง่ายเลยนะ กว่าจะเข้ามาได้เนี่ย แล้วเกิดเรา ขับรถแล้วมีพาสาวๆไปเนี่ยนะเขาจะขึ้นมานี่น่าจะลำบากมากเนี่ยกว่าจะมานั่งได้นะครับ แต่ว่านี่เลยครับ ผมจะให้ดูว่าเจ้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับ ดูลูกเล่นนะ ใครที่ เล่นตัวนี้อยู่คงจะรู้นะครับ รถรุ่นนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ แต่ option เนี่ยมันก็จะมีแค่ ยู เอส บี กับฟังวิทยุเท่านั้นเอง นะครับ สมัยก่อนนะครับ เนี่ย เอฟ เอ เอ็ม แล้วก็แต่ว่าเครื่องเสียงเป็น Meridian นะ เนี่ยปรับเสียงได้นะครับ แต่ตอนนี้เราใส่เจ้า Alpine เข้าไปเนี่ยมันช่วยยกระดับเสียงเพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้วเราจะให้ดูครับว่า บลูทูธครับผมต่อให้ดูอย่างนี้ นี่ครับทุกท่าน อ่าฮัลโหล ตะกี้ต้องกดรับที่หน้าจอด้วยครับลิงก์แล้วครับ ลิงก์แล้วเนี่ยทุกท่าน ผมจะฟังบลูทูธเลยครับ ฟังเพลงนะครับจากบลูทูธ อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้นิดนึง เป็น Bluetooth Audio นะครับ แต่ขอโทษช่างกล้องเปิดปิดประตูไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะจะให้ฟังคุณภาพเสียง นะครับ
越来越多，
นี่ครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
จะให้ดูว่า ฟังเพลงบลูทูธได้เลย
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
อ่า อีกเพลงหนึ่ง
当然，寂寞并不。
นี่ครับ เอาเป็นว่าตอนนี้มันมีเสียงเตือนระบบเรารถเรายังไม่ขับไปนะอาจจะมีกวนอยู่นิดหนึ่ง นะครับแต่ผมจะให้ดูว่า ด้วย option หน้าจออย่างนี้ไม่ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ นะครับ โทรหาตุ่นนะครับ แล้วดูว่าจะรับสายได้ไหมนะ เข้าทางระบบ นี่เสียงโทรศัพท์เข้าละ
ฮัลโหลครับเฮีย
อ่าแล้วกดรับโทรศัพท์นี้เลยได้ยินไหมตุน
ครับผม
ได้ยินไหม
ชัดเจนครับ ได้ยินครับ
อ่าเสียงเข้าระบบเลยครับพูดได้เลยแบบนี้ครับ ง่ายมากครับทุกท่านโอเคเท่านี้แหละ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เลยครับแล้วก็ยังมีคุณภาพเขาเรียกว่าจากไฟล์ ยู เอส บี นะครับฟังเพลงบลูทูธได้รับโทรศัพท์ได้ยกระดับเสียงขึ้นมาเลยครับ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นต้องต้องมีหน้าจอ เจ้า เอ ศูนย์ เก้า เนี่ยติดเอาไว้นะครับเป็นตัวเสริมด้านนี้นะครับเพราะว่าทุกฟังก์ชันที่วิทยุตัวนี้ มันไม่สามารถจะเพิ่มได้ละแล้วไม่มีปุ่มให้กดละเพราะฉะนั้นเราเลยต้อง ยกออกมานะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากจะฟังแบบเดิมนะครับผมก็กดปุ่มนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ครับทุกท่าน นะครับ เสียง ในระบบคันนี้ก็จะเข้าไป เนี่ยวิทยุเข้าอย่างเดิมละ รับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะวิทยุตัวนี้ นี่คือระบบเดิมครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือวิทยุเดิมของเขาครับ โอเค กลับมาฟังเพลงดีกว่า ประมาณนี้ครับ แล้วนี่ก็คือ การเพิ่ม option เสียงครับ นะครับ ในรถ McLaren ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถจะฟัง เพลงนะครับจากบลูทูธได้ นะครับ สามารถจะรับโทรศัพท์ได้ แล้วก็มี option Time Alignment การปรับแต่งเสียงเพิ่มเติมเข้าไปในระบบได้เลยครับ ซึ่งที่นี่เราทำได้ครับทุกท่าน นะครับ ขอให้ แจ้งมาเนี่ยเราจะหา solution ที่ดีที่สุดสำหรับรถรุ่นนั้นๆให้เลยครับ แล้วนี่ครับทุกท่านครับ นี่ก็คือการอัปเกรด option นะครับ รวมถึงคุณภาพเสียงเนี่ยในรถ hypercar อย่าง McLaren ครับ ตัวนี้ MP4 ครับ เรียกว่าในท้องตลาดเนี่ยท้องถนนนะครับ รถรุ่นนี้น่าจะวิ่งมีไม่กี่คันจริงๆครับ นะครับ ผมเลยอยากจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นต่างๆ รวมถึงรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าอยากเสริม option แบบนี้ถามมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับ ทั้งสองสาขาเลยครับ โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ